เสกสองสีเส้นผีทั้งหลายเอาโมเอ้ยเสกโซยาเส้นหอยโซหอยพวกนี่อาโกงไงนี่
อ่าสวยงามมากครับ
เออ เอาไม่งอเจ๊ใจตาก็ทุยมา
ครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ สองพี่น้องครับผม พลายงามนะครับ บารมีนะครับผม อ่า บ้านประดูนะครับ ใช่ไหมครับ บ้านประดู
บ้านประดู
บ้านประดูนะครับตำบลอะไรครับนี่
ตำบลห้วยสำราญ
บ้านประดูตำบลห้วยสำราญนะครับอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ทีมงานซุ้ม SRITHAPTHAI เดินทางมาถึงแล้วนะครับแห่ขันหมากเช้าวันนี้นะครับผม อ่า นี่ครับทีมงานหนาวมากเลย
สวัสดีครับ
หายใจออกควันครับผม
หนาวหนาวครับผม
ก็เตลิดไปหลายโลอยู่ครับผม
โอ้สิบกิโลหรือมั้ง
กูดูตัวยังออกควัน ตัวยัง
ช้างจะลงมาแล้วนะครับ ให้ บารมีลงก่อนเลยนะครับผมแต่งตัวนะครับงานเช้าครับผม มาแล้วครับผม อ่ะกรอบสวยนึงอ่ะ เอาไทยตรงตรง
ถึงแล้วนะครับบ้านประดูนะครับ บารมีกำลังลงจากรถ
ถอยเออ
งานแต่งนะครับ
อ้าวลงมาแล้วครับผม พร้อมแต่งตัวแล้วนะครับ มีครับผม งานเช้านะครับจะเริ่มแล้วครับผม
ครับตอนนี้รายงาน ครับผม
พอดูขามันสั่น ขามันขดสั่นเลย <laughs> ตัวมันสั่นเลย
หนาวครับหนาวสวัสดีครับช่วย ครับ
ฮะ โอ้อยากน้อยสั่นเลยครับผมอาบน้ำให้นะครับตอนเช้า ขาคดเลย
ตอนนี้ช้าง standby รอแล้วครับผมเตรียมแห่นะครับพร้อมแห่นะครับผม สองเชือกนะครับ อ่า พลายงามกับบารมีนะครับผมพี่น้องนะครับ สองหนุ่มหล่อวันนี้นะครับผม
กลับไปก็จะไปเลือกตั้งนะครับผม
โอ้หล่อมากเลยครับอ่า เด็กๆอยากดูช้างกันนะครับผม
เพราะว่าเขา โมงเย็นเนาะครับผม
เบื้องหลังการทำงานของเราครับนี่
หนึ่งพันครับ
ตากล้องไลฟ์สดนี่เป็นเบื้องหลังการทำงานทั้งโชเฟอร์ทั้งตากล้องนะครับ วันนี้นะครับผม ครับ จะได้แห่แล้วครับ ครับตอนนี้ก็จะตั้งขบวนแล้วนะครับผม แห่ขันหมากนะครับเจ้าบ่าว นะครับช้างสองเชือกครับผม วันนี้นะครับอ่า นะครับบรรยากาศนะครับเช้านี้นะครับ ที่บ้าน ประดูนะครับผม ตำบลห้วยสำราญอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่า บรรยากาศวันนี้นะครับ พร้อมช้างสองเชือกนะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูช้างกันครับผม ตอนนี้อยู่กันยังไงนะครับ ไปกันเลย ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว อ่าพร้อมแล้วครับผมตอนนี้พร้อมที่จะ ตั้งขบวน แห่ขันหมาก เจ้าบ่าวขี่ช้างขอเจ้าสาวนะครับผมสวยงาม นะครับที่บ้าน ประดู อ่าตำบลห้วยสำราญ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อ่านะครับ
โอ้อยู่ใกล้กันนี่แหละบ้านประดูอ๋อครับผมนี่ ครับนี่บ้านประดูครับผม นี่ครับผม บ้านประดูเลยครับผม
ครับผม ไปเลยช้างไปที่ นี่เลย ครับผม พร้อมแห่แล้วนะครับตามพิธีโบราณ ครับ โอ้สินสอดนะครับผม เป็นตับตับเลยนะครับนี่ ครับ ห้าล้านนะครับผม
โอ้สินสอดนะครับสินสอด
อ๋ออยากเห็นแต่สินสอดใช่ไหม
โอ้โหนี่นี่อยากดูโอ้โหเยอะเลยครับผม
ไม่ดูคนถือสินสอด
ให้
โอ้คนคนถือก็สวย
บ้างอ่ะ
ด
เหมือนกันครับ
ูดิดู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 
ดูหมดนะครับผมอย่าดู
อ่า
น้อยใจนะ
โอ้ยเจี๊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 ย
เจ๊เจ๊
สอดเท่าไหร่คุณแม่สินสอดเท่าไหร่ครับ
เจี๊ยโอ้
ห้าแสนจ้า
โอ้ห้าแสนนะครับผม ห้าแสนนะครับ
อ่าเจ้าบ่าว
จะขึ้นช้างขอเข้ามาลา
จะขึ้นช้างขอขมา ช้างก่อนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับผม เป็นภาพที่สวยงามมากครับผม อ่า ทำกรรมเอ้ยเจ้าบ่าวนะเธอจีให้เจียงเด้อ
ไอ้เจียง
อย่าดิ่งลัวดิ่ง มัวเด้อในอันเราเจริญรุ่งเรืองเด้อนะจีให้เจียง แห่ขันหมาก
ใส่หมวกนะเกียวครับผม
ชูงวงไงเจ๊ชูงวงไงช้างชูงวงไง ชูงวง ครับ มาแล้วครับขบวนแห่ เจ้าบ่าวนั่งช้างไปขอเจ้าสาวนะครับผม สวยงามมากครับช้างสองเชือกนะครับ สวยงามจริงๆครับผม ดีใจกับท่านเจ้าภาพด้วยนะครับ ขอมีความสุขความเจริญครับผม
អូហៅ មកចាស់ពទាម៉ែអើយផ្លូវចូលនៅខាងណានៅខាងណានោះគោហៅមកចាស់ពទាម្នាយអើយផ្លូវចូលនៅខាងណាเจ้าบ่าวอาបងមកដល់ហើយថ្ងៃនេះមានតង់ប្រាក់។
ណវខានអើយស្លាអើងអាអើយមានប្រាក់ណវខានណូស្លាអូនណាចៅសាវនាងណាណាអូនអើយភ្ញៀវបងមកច្រើនណាស់ថ្ងៃនេះបងជិះកន្រៃម៉ូសែនអើយភ្ញៀវបងមកច្រើនណាស់អេขอเสียงหน่อยเอาเอ้ยបងเอาបងប្អូនខាងเจ้าสาวจังหวัดสุรินทร์
ครับ
มีนาประตูเงินประตูทองเตรียมบาน
วันนี้ช้างแห่เข้ามาใกล้ถึง
เอาไงนี่ ขบวนแห่ของขวัญเจ้าบ่าว
บ้านเจ้าสาวแล้วนะครับญาติฝั่งเจ้าสาวก็มารอรับนะครับผม
บาทางเดินพลหมอยนี่ที่ถึงไรโมเสนแม่โมปิสรินขอเสียงฟังเจ้าบ่าวหน่อย
อ้าวโหหิ้วครับผม
เออ ทางเจ้าสาวให้วิ่งเลย เออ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  จึงเชียนโนระบอง ได้บองกวงโนสามารา ทองคำสารพันที่จะมีอภิเษกสองสีเส้นผีทั้งหลายเอาโมเอ้ยเสพโซยกยาเส้นหอยโซหอยพวกนี่อาโปงไงนี่
อ่าสวยงามมากครับ
เออ เอาไม่บอกเจ๊ใจตาก็ทวีบะนู้ บอกกรุยบอกเจ๊ใจ อืมสำคัญจ้าโยแต่โยพอทางคนเจ้าบ้านเส้นเป็นคนทางพระคุณคนกรอโมเอ
ครับวันนี้ ช้างมาแห่ขันหมากนะครับผม
้ยนาทางโอ้ยตาจ่าสรกโมรับเจมเลยคอยบานคอยเจโมโหภาษาโมกบการชุมคนเทียนเดียสาโมโหภาษาคนเจ้าเส้นจังนี่อาโปงบ้านพี่เอ๋ยสไลด์โดยนุ่มชุ่มพี่โดยกองเออไม่เจ็บเพราะเจ็บปราเรียใจปีนี่เลยเอาน้องเอ้ยน้องปีตุ
คู่บ่าวสาวนะครับ ขี่ช้างแต่งงาน ขี่ช้างไปขอสาวนะครับบรรยากาศ
เออมันสเกลเตสรนี่โอ้ย
ครับตอนนี้ก็แห่เสร็จแล้วนะครับผม พลายงาม กับน้องบารมีนะครับตอนนี้ แห่เสร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับปลดเครื่องทรง นะครับผม พลายงามนะครับ อ้าวเป็นไงบ้าง คุณพ่อมือใหม่ เป็นไงบ้างครับ
ยอดครับ
ได้คือไหมครับได้ติ๊บคือไหม
ได้พอค่าเตี๋ยวอยู่ครับ ได้นมอยู่
พอ ค่านมไหม
ได้อยู่ครับ
<laughs> ช้างคู่ใจของเขานะครับผม อ่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาขี่เลยครับ
อ่าแต่ก็ขี่ง่ายเนาะ อ่าโอเคครับมันมัน เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับปลดเครื่องปลดเครื่องทรงครับผม บารมีน้อยนะครับผม อ้าว
ก่อนจะกลับบ้านก็กินน้ำก่อนนะครับผม
น้ำก่อนครับ
พายงาม ยักษ์น้อยขึ้นแล้วบอก
ขึ้นแล้วครับ
อ่ายักษ์น้อยขึ้นแล้วครับผม
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ชื่อพลายงามเด้อ พลายงาม เออบ้านสิผูกอยู่นี่กินเขาอยู่นี่ก้อนนี่เขากินบ่นอ อ่ะ อยู่ใสอยู่ อยู่บ้านสร้างนี่แหละครับ อยู่บ้านกระเบื้องยังไงบ้านตราด อ้าวขอบคุณครับเร็วสวยเอาถ่ายรูปไปใครจะถ่ายรูปมาเร็ว ครับสวย ถ่ายไหมครับ เอาถ่ายไหมช้างจะกลับบ้านแล้วโอเค
<laughs>
เอาบนสู่บน บนสู่บนครับขอบคุณครับผม โอเคครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง Family Srithapthai เอ๊ะใครว่ากระดอมันกระดอช้างนะนี่ เขาเรียกกระดอช้างไม่ใช่กระดอมัน